ชายเดย์ท้าคนชนคลิปแล้วก็ท้าว่า15คนต่อกันเป็นขบวนรถไฟแล้วก็ต้องหนีบลูกบอลดีขึ้นมาแล้วก็ไปรับ
ต่อกันเนี่ย ครับ
โดยการเดาะนี่ไม่ใช่มืออาชีพนะ
ไม่ใช่มืออาชีพ
มาร่วมสนุกกันจะได้ไม่ได้สักครู่หนึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวรู้ดูคะแนนในรอบนี้กันอีกครั้งหนึ่งคุณเฟิร์นตอนนี้มี1 คะแนน
จ้า
และคุณมิกตอนนี้มี0คะแนน
ศูนย์
คุณโรสก็มี1คะแนนค่ะ เอาละค่ะท้าคนชนคลิปนี่เดี๋ยวจะได้รู้ละนะคะรอบนี้สนับสนุนโดยกาแฟเบอร์ดี้ไอซ์คอฟฟี่
พร้อม ไปชมเลยนะได้ไม่ได้นะครับไปเลย โอ้นะครับว่าจะเป็นอย่างไร พักแล้วสมาธิแล้วอาสาสมัครมา4 5จับเลยจับเอวจับเอวเลยมาคุณจำเช็คแถวแล้วเรียบร้อยนะ
ไปลูกไป
เช็คแล้วครับผม
คุณจะทำยังไงมาอธิบายความอีกนิดนึงจะหนีบยังไง
ผมก็จะหนีบด้วยเท้าแบบนี้นะครับผม
หันหน้าหนีบตรงนี้นะฮะ รับมาเอาลูกลอยไปแล้วคุณจะวิ่งไปทางไหน
ลูกลอยขึ้นมาผมก็วิ่งมาทางนี้นะครับ
วิ่งมาข้างหลังนี่นะฮะ
อ้อมมานะครับผม
วิ่งมาข้างหลังนะนี่ลอยมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แล้วผมก็ครับแล้วผมก็มาเท้ารับแบบนี้นะครับ
นะฮะลอยมานี่นะฮะรับที่นี่นะฮะ
โอ้
โอเคท่านผู้ชมดูนะครับเวลาไม่มีบังคับเวลาไม่มีจำกัดนะฮะอยู่ที่คุณจำนะครับตัวเช็คเอาเองพร้อมเมื่อไหร่ก็อยู่ที่คุณเลย เอานะฮะแล้วลองดูนะครับว่าเขาจะหนีบลูกบอลนะฮะแล้วดีดข้ามนะครับทั้งขบวน
เก่งมากเก่งมากคนสุดท้าย
ไปรับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะดีดจากข้างหนึ่งนะฮะแล้วก็รับอีกข้างหนึ่งทำสมาธิอยู่นะครับท่านผู้ชม พอนะครับให้สัญญาณแล้วครับ ไปแล้วครับ มา โอ้โห มาแล้วครับไปอยู่ทางไหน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 ไหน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 โอ้โหเอาละครับถือว่าปล่อยลูกบอลทำได้ โอเค ขอบคุณเด็กๆทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับ นี่ไม่ใช่มืออาชีพนะฮะแล้วก็ไม่ใช่นักบอลมืออาชีพแต่ว่ารักในเรื่องราวของลีลาต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าระดับมืออาชีพก็ว่ากันไปสุดๆเลยก็ถือว่าสุดยอดมานำเสนอเพื่อความบันเทิงกันนะครับทำได้นะครับ มีเรื่องราวดีๆก็ติดต่อมายังรายการนะฮะแล้วก็นำเสนอกันนะฮะสนุกสนานกันทุกวันอาทิตย์ไม่ซีเรียสนะครับเชียงรายชิงล้าน Sunshine Day
ผมจะทานยาของอาจารย์คง1 เม็ดครับ
เยอะนี่ของเล่นมันเยอะ
อาจารย์คงกินเป็นเม็ดเดียวนะฮะหนึ่งช้างนี่หางหลุดช้างหงายท้อง
ถามจริงเอา
เอาเฉลย พละกำลังมาจากไหนครับ
กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้ พงสวรรค์ธนาคารลาว เครื่องดื่มสมุนไพรตราอายุราพิงค์เลดี้ พัดลมมีรา